สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารีวิว Dinosaur นะครับ นี่อันนี้ Dinosaur ตัวเก่าที่เราซื้อมา นี่มีไฟอย่างเงี้ยอ๋อ มีเสียงมีไฟ วันนี้เราได้สายพันธุ์เดียวกันเป็นแบบเดียวกันนะครับ มา แต่เราจะได้เป็นสีอะไร เราต้องไปลุ้นกันเลยนะครับ นี่ตัวแรกยืนรอตรงนี้นะครับนี่ ให้ดูกล่องนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ นี่ดูดูดูอันนี้ข้างหลังข้างล่าง ข้างบนก็ไม่มีอะไรไทแรนโนซอรัสนะครับนี่ เปิดกล่องมา แทนแทนแทนมาแล้วครับเอ้ยได้เป็นสีน้ำตาลนี่หางมาก่อนเลย นี่เฮ้ย เท่เลย นี่นะครับเป็นลักษณะการใส่หางใส่ไงครับใส่อย่างนี้ใช่ไหมอ้าว ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นะครับต้องใส่ อีกทางหนึ่งทางนี้ใช่ไหมอ้าวทางนี้ไม่ได้นะครับต้องทางนี้ นี่ ไง ก็ใส่ถ่าน3ก้อนตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่มีเพลงด้วย โอ้โห เป็นไง ตัวนี้ไปวิ่งด้วย นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ เอาพี่โดราเอมอนมายืน นี่ ไจแอน โอ้ยชนชนชน โนมิตะ ชิชุกะ ขาดไม่ได้เลยครับอีกคนนึงก็คือซูนิโอะนะครับ เดือดแก๊ง เอ้ยชนไปเลยครับโอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน